สวัสดีครับท่านอาจารย์ ผมไบร์ทนักประวัติศาสตร์วิจัยค้นคว้าเรื่องราวในอดีตนะครับ พอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาอาจารย์หน่อยครับ
ยินดีเลยเจ้าไบร์ทเดี๋ยวนี้เก่งนะ โปรเจกต์ล่าสุดที่ไปขุดหาพิณบีบีมนุษย์เจอเมื่อ สองร้อย ปีก่อน เขาว้าวกันทั้งแผนกเลย โคตรคลาสสิก
รอบนี้น่าสนใจกว่าครับ ผมไปขุดเจอของมายุคนึง ประมาณปี สองพันยี่สิบ ครับ ผมเจอแมสกล่องครับอาจารย์
แมสหน้ากากอนามัยยุคบุกเบิกก็ปกติเลย
ที่ไม่ปกติก็คือข้างกล่องติดป้ายราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มันดูแปลกไปหน่อยไหมครับอาจารย์
เจ็ดร้อยห้าสิบนั่นมันราคาพุ่งมากนะ ถ้าเทียบในยุคนั้น ขนาดยุคนี้ราคายังไม่ขนาดนี้เลย
ราคาเฟ้อสุดๆ น่าจะเป็นยุคที่เขาพูดถึงกันแน่ๆอาจารย์
กักตัวโควิด นี่มันยุคที่บรรพบุรุษเราต่างเล่าขานกันว่าเป็นยุคที่ผลิตคน introvert เยอะที่สุด เพราะอยู่แต่บ้านกันเป็นปีไม่ออกไปไหน นี่ยังไม่นับการพกสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ติดตัวกันแทบทุกคน
ท่านปู่ทวดเคยเล่าให้ผมฟังว่าในยุคนั้นไม่มีห้างไหนในโลกเปิดใช้งาน ถนนเงียบ ล็อกดาวน์พ่อค้าแม่ค้าขายแทบไม่ได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาในโลกโซเชียล
ขายของออนไลน์ และจำนวนคนมาไลฟ์สดขายของที่เพิ่มมากขึ้น
TikTok จารย์น่าจะเป็น community ที่รวมผู้คนมาเจอกันเยอะที่สุด ยิ่งกว่าสยามพารากอนอีกจารย์ผมแอบเจาะข้อมูลเชิงลึกเข้าไปในยุคนั้นอีก เพิ่งมารู้ว่าภาวะของคนไทยในยุคนั้นเริ่มมีพฤติกรรมการเต้นที่เก่งกันมากขึ้น คนที่เต้นไม่เป็นก็จะพยายามลองเต้นตามเพลงไวรัลในยุคนั้น เพราะเกิดจากการกักตัวอยู่นาน ให้เอวได้ขยับดีกว่านอนหลับท่าเดิมทุกวัน
หวานเกยตื้น ฉันเคยทำวิทยานิพนธ์เรื่องเพลงนี้อยู่ ยุคนั้นคนฟังทั้งประเทศ
เจนนุ่นโบด้วยครับ เป็นปรากฏการณ์เพลงแดนซ์ที่มารวมกันเต้นโดยไม่ได้นัดหมายร้องได้กันหมดตั้งแต่ลูกยายแจ้ยันแม่อีจ้อย
เก่งมากไบร์ทลองขุดไปสืบอีกสิว่ามีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
Work from home ต้นกำเนิดประชุมซูม การทำงานที่บ้านที่คิดว่าสบายกันทั้งประเทศ แต่หารู้ไหมว่าก็ลากเลือดเหมือนกัน ยุคนั้นเหมือนจะดี แต่ลากยาวยันเที่ยงคืนทุกวันกว่าจะได้ปิดคอม
ทรมานจนถึงทุกวันนี้ลุงนี้เข้าออฟฟิศยังเป็นเวลากว่า
นอกจากราคาแมสที่เฟ้อ ตอนนั้นก็ยังมีขนมชนิดหนึ่งที่จำนวนล้นตลาดเหมือนกัน
อะไร มันจะล้นได้ไง ในเมื่อไม่มีอะไรจะขายกันได้เลย
บราวนี่ขายได้จาน ผมไปสืบหาดูแล้ว งานอดิเรกที่มาแรงในยุคนั้น นอกจากจะมีเวลาฝึกทำกับข้าวกินกันเอง ทำน้ำพริก หมูฝอย หรือสตรอเบอรี่นมสดขายแล้ว ก็ยังมีอบบราวนี่เนี่ยแหละ มาขายกันทั้งประเทศด้วยจาน
บุกเบิกยุคสั่งของกินออนไลน์เหล่านี้นี่ได้ใจคนทั้งประเทศไทยจริงๆ จำได้ ยายอาจารย์เคยอบขายอยู่ กินทั้งวันจนฟันดำถึงทุกวันนี้ ขี้นี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่บราวนี่ก็แซลมอนดอง
ยุคโควิดนอกจากจะผลิตอาชีพไรเดอร์ส่งอาหาร ผลิตดาว TikTok แล้ว ยังผลิตนักธุรกิจตัวน้อยอีก
ผลิตกระแสคริปโตนะ คนเริ่มเทรดกันเพราะอยู่กันแต่บ้านเลย
คริปโต ผมจำได้ ปู่ทวดผมเคยบอกว่ากูดอยด็อกคอยตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้แม่งยังไม่ขึ้นเลย
ช่วงนั้นอะไรๆก็แพงก็ขึ้นราคากันหมด
นอกจากราคาน้ำมันที่ลิตรละ สิบหก บาทครับอาจารย์
ฮะจริงด้วย ราคาแม่งลงมาจะเท่าน้ำเปล่าอยู่แล้ว
และช่วงที่เริ่มออกไปใช้ชีวิตได้แล้ว ผู้คนต่างพูดกับพ่อค้าแม่ค้าเป็นเสียงเดียวกันว่า
ว่า
มีคนละครึ่งไหมครับ ไม่ก็ชิมช็อปใช้
ตำนานคนละครึ่งนิดไผ่ได้แต่เฟสแรกนี่โคตรดวงเลย
เอ๊ะ มีสิ่งหนึ่งที่คนยุคนั้นรวมตัวกันเล่นทั้งประเทศ เล่นกันทุกคนเลย
อะไร
กดป๊อปแคท ไทยเราเคยคว้าอันดับหนึ่งของโลกด้วยอาจารย์
นี่เราว่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ?